สวัสดีครับโค้ชภูมิจากเพจวิทยาศาสตร์การลดน้ำหนักนะครับ วันนี้เรามาอัดคลิปวิดีโอคุยกันในเรื่อง ที่เราถามไปในเมื่อเช้านะครับว่าสมมติถ้าเกิดร่างกายเราใช้แป้งในนาทีที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ นะครับ ของการออกกำลังกายเนาะ ยี่สิบห้า นาทีแรกอะ แล้วหลังจากนั้นถึงจะเริ่มใช้ไขมันเป็นพลังงาน ถ้าเราออกกำลังกายแค่ สามสิบ นาที เราจะผอมได้ไหม เราจะลดไขมันได้ไหมนะครับ คำถามนี้ได้ไอเดียมาจากคุณพลอยนะครับ ที่เราคุยกันเรื่อง cardio แล้วลดน้ำหนักนะ คุณพลอยบอกว่าเอ้ย cardio ลดน้ำหนักได้ แต่ว่ามันต้องออกกำลังกายด้วย cardio เนี่ยสามสิบ นาทีขึ้นไป ร่างกายถึงเริ่มใช้ไขมันเป็นพลังงาน แล้วก็มีคุณอิงฟ้ามาตอบเพิ่มเติมในหัวข้อวันนี้นะครับ ว่าเอ้ย ต่อให้เป็นอย่างนั้นน่ะ เราก็ยังผอมได้อยู่นะ แต่ผอมนิดนึง เพราะว่า ร่างกายเราอาจจะเอาข้าวนะครับ ที่เรากินวันนี้มาใช้เป็นพลังงานก่อนใน ยี่สิบห้า นาทีแรก หรือในช่วงที่เราใช้แป้งเป็นพลังงานนะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ตอบสองหัวข้อนี้นะครับ มันก็เพื่อไม่ให้คลิปนี้ มันนานเกินไป จะพูดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าอันนี้อัดอัดรอบที่สี่แหละ สามรอบแรกมันนานมากนะครับ กลัวฟังกันไม่จบ ไม่อยากให้มันนานเกินไป โอเค เรามาดูกันที่กราฟแรกนะครับ ที่เอามาอ้างอิงในการตอบคำถามนี้นะ กราฟนี้นะครับ เป็นสัดส่วนการใช้พลังงานกับระยะเวลาที่ พลังงานนั้นถูกใช้ อันนี้จะถูกเข้าใจผิดว่า เราจะเริ่มใช้พลังงาน แบบนี้ในนาทีที่เท่านี้ขึ้นไปนะครับ จริงๆไม่ใช่ เป็นมุมกลับกัน ต้องบอกว่าพลังงานแต่ละรูปแบบเนี่ยจะถูกใช้ได้ถึงแค่เวลาเท่านี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันแรกนะครับ เอ ที พี Store นะครับ เดี๋ยวจะไม่แปลชื่อพลังงานนะครับ จะอ่านไปตรงๆเลยนะครับ จำเป็นคำศัพท์หรือคำเฉพาะไปเลยนะครับ จะได้ไม่งงในการ มานั่งทำความเข้าใจความหมายของตัวพลังงาน เอ ที พี Store ก็คือพลังงาน เอ ที พี ที่ถูกเก็บไว้ในร่างกายนะครับ ในกราฟนี้มันจะบอกถึง ปริมาณพลังงานที่ทำได้กับระยะเวลาที่มันถูกใช้แล้วจะหมดไปนะครับ ตัว เอ ที พี Store เนี่ยให้พลังงานได้สูงมากนะครับ และจะหมดไปไวมากนะครับ พลังงานนี้จะถูกใช้เวลาเรายกของหนักมากๆนะครับ นึกถึง Olympic Lifting นะครับ ยกกันร้อยโลขึ้นหัวเนี่ย ระบบพลังงานนี้ถูกใช้ก่อนเลย rep เดียวแล้วจบ คือยกครั้งเดียวแล้วไปต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าพลังงานมัน มันถูกใช้ได้แค่นี้ที่สูงขนาดนี้ มันไม่สามารถใช้ต่อได้อีกจนกว่าจะพักแล้วถูก store กลับมาใหม่ ถัดมาจาก เอ ที พี Store นะครับ ขึ้นสีน้ำเงินคือ เอ ที พี ซี พี นะครับ จะเห็นว่ามันไม่ pure และมันไม่ใช่ เอ ที พี ที่ store เอาไว้ มันจะมี เอ ที พี พ่วงกับ ซี พี ตัวนี้จะให้พลังงานได้รองลงมาจากตัว เอ ที พี Store และใช้ได้นานกว่านิดนึง ถ้าเราใช้พลังงานที่ความหนักเท่านี้นะครับที่ เอ ที พี ซี พี จะต้องถูกนำมาใช้ เราจะใช้พลังงานนี้ได้แค่ สิบ วินาทีนะครับ ถึง สิบ วิปุ๊บหมดจบและแหล่งพลังงานนี้ใช้ต่อไม่ได้ จะถูกโยนไปที่แหล่งพลังงานที่สามนะครับ เรียกว่า lactic acid เส้นสีเขียว จะเห็นว่าให้พลังงานได้ไม่สูงเท่ากับ สอง ระบบแรก แต่ใช้ได้นานกว่านะครับ เยอะจาก สิบ วิโดดมา สอง นาทีอะนะครับ พลังงานนี้จะถูกใช้จนถึงนาทีที่สองแล้วจะหมดไปนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราออกกำลังกายด้วยความหนักเท่านี้นะ ที่จะต้องการพลังงานในเส้นนี้ ใช้ไปเลย สอง นาทีนะครับ ระบบพลังงานนี้จะหมด การออกกำลังกายแบบนี้คืออะไร คือ weight training นึกภาพตามนะครับ เรายกน้ำหนักกัน สิบ ครั้ง สิบสอง ครั้ง ถูกไหม แล้วก็พักเซต ตรงนี้แหละ เราใช้พลังงานจาก สาม ระบบนี้นะครับ ไม่เกิน สอง นาทีแรงเราหมดยกต่อไม่ไหว เราต้องพักเพื่อฟื้นแรงและเล่นซ้ำ เพื่อเกิดการกระตุ้นกล้ามเนื้อ เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องนี้ข้ามไปก่อนนะครับ สาม ระบบนี้ใช้กับการยก weight training หรือระบบพลังงานหรือการออกกำลังกายอะไรก็ตามที่ require ตัวพลังงานค่อนข้างสูงนะครับ จะถูกใช้ สาม ระบบนี้เข้ามา ถัดไประบบที่สี่นะครับ Aerobic System นะครับ คือระบบพลังงานที่ใช้ลมหายใจนะครับ Aerobic คือระบบพลังงานที่ใช้การหายใจหรือออกซิเจนเนี่ยเป็นตัวต้นทุนพลังงาน ซึ่งมันจะพ่วงกับการใช้ไขมัน นั่นแปลว่าตัว Aerobic System เนี่ยใช้แทนระบบที่ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานนะครับ ดูนะ ตัว Aerobic System อ่ะจริงๆอ่ะวิ่งขึ้นมาตั้งแต่วินาทีที่สองแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งมาจนถึงนาทีที่สองนะ จากวินาทีที่สองมาสู่นาทีที่สอง ตัว Aerobic System ค่อยๆถูกกระตุ้นให้ร่างร่างกายกระตุ้นให้ระบบนี้ใช้พลังงานนี้ขึ้นมานะครับขณะออกกำลังกาย จนถึงนาทีที่สองเนี่ยจะเริ่มอยู่ตัวแล้ว ตั้งแต่นาทีที่สองไปจนถึงสองชั่วโมงบวกบวกไป Aerobic System จะรับหน้าที่ในการผลิตพลังงาน หมายความว่าอะไร นึกถึงตอนเราไปวิ่ง ถูกไหม เราไปวิ่งกัน สิบ นาที ยี่สิบ นาทีเนี่ยนะ ร่างกายจะเริ่มถูกปรับเข้าสู่ระบบ Aerobic System หรือร่างกายเริ่มเอาไขมันมาใช้เป็นพลังงาน ตั้งแต่วินาทีที่สามแล้ว แต่มันยังไม่มากพอ เพราะว่ามันยังผลิตได้น้อยอยู่ มันต้องใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่ง จนประมาณนาทีที่สอง มันเริ่มอยู่ตัว มันเริ่มผลิตพลังงานได้คงที่ นาทีเนี้ยไขมันเริ่มใช้ได้เยอะสุดแล้ว จากกราฟนี้นะครับ ตอบคำถามนี้ได้เลยว่า ร่างกายเราไม่ได้ใช้กลูโคส ยี่สิบห้า นาทีแรกนะ มันใช้แค่สองนาทีนะครับ หมดแล้ว แล้วก็เริ่มใช้ไขมันแล้วนะครับ นั่นแปลว่าระบบพลังงานกลูโคส เอ ที พี แลคติก อะไรพวกนี้จะหมดไปตั้งแต่สองนาทีแรก แล้วก็จะเริ่มใช้ไขมันนาทีที่สองเป็นต้นมานะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราจะต้องออกกำลังกาย สามสิบ นาทีขึ้นไปบวกๆขึ้นไปนะ ถึงจะเริ่มใช้ไขมัน มันใช้ตั้งแต่นาทีที่สามแล้วนะครับ แต่กราฟเนี้ยมักจะถูกเอาไปเอาไปใช้แบบผิดๆว่าร่างกายต้องออกกำลังกายนานหน่อยถึงจะเริ่มใช้ไขมันเห็นไหมเนี่ยมันจะเริ่มเยอะขึ้นมาตั้งแต่นาทีที่สองขึ้นไป คนก็จะโม้ไปว่าเอ้ยนาทีที่สามสิบเนี่ยร่างกายใช้ไขมันเยอะมากนะครับ เยอะจนไม่ใช้คาร์บเลยอะไรก็ว่าไป ไม่ใช่นะ อันนี้มันบอกแค่ว่าระบบพลังงานของเราอ่ะจะใช้ได้นานเท่าไหร่ แล้วมันจะมีอีกกราฟหนึ่งนะครับที่ต้องมาดูคู่กับกราฟนี้แหละ เพื่ออธิบายภาพรวมให้ชัดเจนที่สุด กราฟนี้เรียกว่า crossover concept นะครับกราฟนี้ใช้อธิบายว่าร่างกายเราจะใช้ไขมันเยอะแค่ไหนและใช้คาร์โบไฮเดรตเยอะแค่ไหนในการออกกำลังกาย หรือใช้ในการผลิตเป็นพลังงาน ต่อให้ไม่ใช่การออกกำลังกายนะ เลสเซว่าเราวิ่งตามรถเมล์อันนี้ไม่เรียกว่าออกกำลังกายถูกป่ะ แต่ว่าระบบร่างกายเราอ่ะมันไม่ได้มองว่าอันนี้เรียกว่าออกกำลังกาย อันนี้เรียกว่าไม่ออกกำลังกาย ระบบร่างกายเรามองแค่ว่าตัวเราอ่ะใช้แรงเยอะหรือใช้แรงน้อยแค่ไหนในช่วงเวลานั้นๆ โอเคนะในกราฟนี้จะบอกว่าเราจะใช้แฟตมาเป็นพลังงานเยอะแค่ไหน มาใช้คาร์โบไฮเดรตมาเป็นพลังงานเยอะแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันที่นาทีที่ศูนย์ก่อนนะครับ เรียกว่าไม่ใช่นาทีดิต้องบอกว่าตัวกราฟนี้เป็นการแปรผันระหว่างความหนักการออกกำลังกายกับตัวแหล่งพลังงานเนาะตอนที่เราไม่ได้ออกกำลังกาย หรือตอนที่เราไม่ได้ขยับร่างกายนะครับ เช่นนั่งฟังคลิปผมอยู่เนี่ย ถ้าใครนั่งฟังนิ่งๆนะ อยู่จุดที่เป็นจุดพักนะครับ rest จุดเนี้ยเห็นไหมไขมันเต็มที่เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปเลยนะครับ เนี่ยหน่วยเปอร์เซ็นต์นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไขมันนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ carb นะครับ ซี เอช โอ คือแป้งนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ณ จุดที่ rest เนี่ย เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของแป้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไขมันนั่นแปลว่ามันตอบคำถามอะไรรู้ไหมมันตอบคำถามที่บอกว่าเราต้องออกกำลังกายโซนไหนนะครับ ถึงใช้ไขมันเยอะที่สุด บอกเลยอยากใช้ไขมันเพียวๆนะ นั่งเกาพุงอยู่บ้านดู Netflix ไปเลย ใช้ไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าจุดเนี้ยไม่ทำให้เราผอมหรอกนะครับ ถ้าเรานั่งดู Netflix แล้วผอมได้ เราคงไม่อ้วนกันถึงทุกวันนี้นะ ดูต่อมาก่อนนะครับ ในการที่เราใช้แรงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติเราเปลี่ยนคำว่า exercise เป็น activity หรือเป็นกิจกรรมร่างกายนะ ไม่ต้องมองภาพว่าเป็นการออกกำลังกาย เราบอกว่าเราออกแรงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงที่เรามีนะครับ ร่างกายจะใช้ แฟตน้อยลงแล้ว เริ่มใช้แป้งมากขึ้นนะครับ สัดส่วนเป็นประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ ไขมัน แปดสิบ แป้ง ยี่สิบ นะครับ ขยับเข้าไปอีกนิดนึงเราออกแรงมากขึ้นนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไขมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แล้วนะครับ carb อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถัดไปนิดนึงนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จุดที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะ เดี๋ยวผมจะวงรวมตรงนี้ นะครับ ในจุดนี้นะครับ ในกราฟเขาบอกไว้ว่าเนี่ยมันเป็นเนี่ยจุดนี้คือ สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า นะ ผมขยับมานิดนึงเป็น ห้าสิบถึงหก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กว่าๆ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเราออกแรงอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โซนเนี้ย ซึ่งจุดเนี้ยมันเรียกว่าโซนสองหรือโซนสามนั่นเอง เคยได้ยินไหมว่าเราจะผอมต้องออกกำลังกายที่โซนสองหรือโซนสามนะครับ เพราะว่ามันใช้ไขมันเป็นพลังงานเยอะที่สุดนะครับ มันเป็นสิ่งที่ถูกนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ถูกทั้งหมด เพราะว่าอะไร เพราะว่าไขมันเยอะที่สุดใช้ตอนไหน ใช้ตอนนั่งพักไง แต่ถ้าออกกำลังกายแล้วเน้นดึงไขมันมาใช้อ่ะ จุดเนี้ยเป็นคำตอบที่ถูกนะครับ ว่าเราใช้ไขมันเยอะ เพราะอะไร มันเทียบกันแบบนี้ สมมุติในนาทีที่เราพักนะครับ ตรงจุดพักนี่นะ เรา burn หนึ่งแคลนะ ตรงนี้ ต่อหนึ่งนาที นั่งไปเลยหนึ่งนาที burn หนึ่งแคลนะครับ ไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไขมันหนึ่งแคล แต่ถ้าเราออกกำลังกายอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงจุดนี้ นะ เรา burn ที่หกแคลอรี่นะ สมมุติเรา burn กันอยู่หกแคล ใช้ไขมันอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหกแคลคือเท่าไหร่ ก็ประมาณสี่แคล เนี่ย เราใช้ไขมันสี่แคลต่อนาที เทียบกับการที่มานั่งดู Netflix นะ ออกมาเดินลู่วิ่งแล้วดูคลิปนิดๆหน่อยๆนะ burn มากกว่ากันต่อนาทีนะ ล่อไปแล้ว สามสี่ เท่า ทำให้เราดึงไขมันมาใช้ได้เยอะกว่าการนั่งอยู่เฉยๆ นะครับ เขาเรียกบอกว่าการออกกำลังกายที่โซนสองโซนสามเนี่ยทำให้เราผอมนะครับ ทำให้เราดึงไขมันมาใช้มากที่สุดตรงจุดที่สุด โอเค มันใช่แหละนะครับ ในจุดนี้นะครับ แต่ไหนๆก็พูดถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวแถมอีกนิดนึงนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นทั้งหมดนะครับ หัวข้อของเราวันนี้คืออะไร ถ้าร่างกายเราใช้กลูโคสเป็นพลังงาน อ่ะ เรารู้แล้วว่า หนึ่งถึงยี่สิบห้า นาทีแรกกลูโคสไม่ได้ใช้ทั้งหมดอยู่แล้ว ไขมันใช้ตั้งแต่นาทีที่สอง แต่สมมุตินะ ถ้าเราออกกำลังกายแล้วเราใช้กลูโคสเป็นพลังงานหลักๆอ่ะ มันทำให้เราผอมไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะตอบพ่วงไปกับเรื่องนี้เลยนะ ว่าร่างกายเราใช้พลังงานจากข้าวที่กินวันนี้หรือไขมันสะสมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปพ่วงด้วยกัน แต่เอาเป็นว่าถ้าเราออกกำลังกายที่มากกว่าโซนสองโซนสาม เราจะใช้นะครับแป้งเยอะมากนะ เส้นสีฟ้าเริ่มขึ้นมาสูงและสัดส่วนมากกว่าเส้นสีแดงที่เป็นไขมัน แปลว่าออกกำลังกายที่โซนสาม โซนสี่ขึ้นไป ใช้แป้งเยอะกว่าไขมัน เราจะไม่ผอมจริงเหรอ เราต้องมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีกราฟเดี๋ยวจะต้องเขียนให้นะครับ <coughs> โอเค สมมุตินะ สมมุติอันนี้คือกล้ามเนื้อของเรานะครับ วาดรูปไม่สวยต้องขออภัยนะครับ นี่คือกล้ามเนื้อนะ นี่คือกล้าม นะครับ แล้วว่า ตรงกลางระหว่างแหล่งพลังงานที่เราเก็บนะครับกับกล้ามเนี่ยก็คือเส้นเลือดของเรานะครับใส่สีแดงก่อน นี่นะ นะครับ เส้นเลือดของเรานะครับ เส้นเลือดตรงนี้มันจะเป็น พื้นที่ตรงกลางเนาะเม็ดเลือดแดงเราอาจจะพาพวกพลังงานไปหาละไปหาพวกกล้ามเนื้อหรืออวัยวะที่เราจะต้องใช้นะครับ แล้วอันนี้นะครับ อันนี้คือ fat cell สมมุตินะวาดเป็น fat cell เลย จริงๆคือต้องวาดเป็นเซลล์ร่างกายเรานะ ที่มีพลังงานอยู่ข้างใน โอเค อันนี้เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ เราวาดอันนี้เพิ่มนิดหนึ่งนะครับ สมมุติแหล่งพลังงานนี้นะครับ มี ทางเข้านะ นี่นะ ทางเข้า ประตูทางเข้า นะครับ แล้วก็ประตูทางออกนะครับ มีสองทางนะ ร่างกายเราจะใช้พลังงาน จากวันนี้จากพรุ่งนี้จากเมื่อวานจากวันไหนก่อนนะครับ ตรงนี้เลย สมมุติเรากินข้าวเข้าไปนะครับปั๊บ กินข้าวเข้าไปนี่นะข้าวปุ๊บ กินข้าวปุ๊บข้าวถูกย่อยนะครับ กลายเป็นกลูโคสเป็น fatty acid หรือเป็นไขมัน แล้วก็อ่าเป็น amino acid เป็นพวกโปรตีนนะครับ เข้าสู่กระแสเลือดเราไปก่อนเลย ตุ้ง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  ในกระแสเลือดของเราเนี่ยนะครับ มันจะเก็บพวก กลูโคสพวกไขมันได้แค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น นึกออกไหมถ้าเกิดเรามีกลูโคสเยอะเกินอ่ะก็เหมือนคนเป็นเบาหวานนะครับ ร่างกายมัน ต้องรีบเก็บเข้าไป ไม่งั้นจะมีแบบสภาวะที่ ความสมดุลระหว่างความเข้มข้นของกลูโคสกับเลือดกับน้ำอะไรเงี้ยมันมันเสียดุลไปร่างกายจะมี range ของการเก็บสารอาหารในเส้นเลือดอะ แค่จำนวนใดจำนวนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อเรากินข้าวเข้าไปใช่ไหมกลูโคสมันขึ้นสูงสิ่งที่ร่างกายทำอะไรร่างกายมันก็เอาเก็บเข้าไปในเซลล์นะวิ่งเข้าประตูเข้าไป เสร็จแล้ว ร่างกายก็จะกลับสู่ภาวะสมดุลถูกไหม แล้วเมื่อเราจะต้องการพลังงานจากร่างกายใช่ไหม เราก็จะเอา energy จากเซลล์ในร่างกายเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดก่อนนะ พอเข้าสู่กระแสเลือดกระแสเลือดก็พาไปที่ประตูเพื่อไปสู่กล้ามเนื้อ นะครับสองเป็นสอง step นะมันต้องผ่านเส้นเลือดก่อนเสมอ ในที่นี้หมายความว่ายังไงนะครับถ้าเรากินข้าวเข้าไป ตุ้ม แล้ว เราค่อย ไปออกกำลังกายใช่ไหมข้าวก็ถูกเก็บมาแล้วพลังงานทั้งหมดถูกเก็บเข้าเซลล์มาแล้ว แล้วค่อยถูกเอาออกมาใช้ ตรงนี้เราไม่รู้หรอกว่าร่างกายจะไปดึงพลังงานที่เก็บเอาไว้อะจากวันนี้หรือจากเมื่อวานคือมันมีเซลล์ energy เยอะมาก นะคืออันอันไหนมันว่างอะมันก็เอาเข้าไปเก็บเก็บจนเต็มอะเก็บเก็บไปเรื่อยๆ คือมันมีเป็น คือมันมีเซลล์เป็นล้านๆนะนะมันก็เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จน ร่างกายมัน รักษา balance ในในเส้นเลือดเสร็จอะมันก็จะคงที่แหละ พอมันจะใช้พลังงานมันถึงแตกตัวออกมาจากเซลล์เนาะเขียนซ้ำอีกทีแล้วก็เข้าสู่อวัยวะที่ต้องการใช้ <coughs> ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเรากินข้าว ถูกไหมปกติเรากินข้าวชั่วโมงสองชั่วโมงถึงไปออกกำลังกายแล้วบอกว่าเราออกหนักมากร่างกายจะใช้ข้าวที่เรากินเข้าไปตะกี้ก่อน มาเป็นพลังงานก็ไม่ใช่แล้วสมมุติเรากินข้าวตอนนี้เลยนะเนี่ยกินข้าวเข้าไปเลยแล้วกระโดดขึ้นลู่วิ่งตอนเนี้ย ตอนนี้เลยนะ ข้าวยังไม่ทันย่อยเลย อันเนี้ยเป็นพลังงานไม่ได้อยู่แล้วมันยังไม่ทันย่อยมันไม่มีทางเอาเม็ดข้าวมาเป็นพลังงานได้มันต้องกลายเป็นกลูโคสก่อน พลังงานทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องถูกดึงจากเซลล์เก่าเราออกมาใช้เป็นพลังงานอยู่แล้ว โอเค แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเรากินข้าวเราย่อยไปสักพักหนึ่งแล้วพลังงานมันเริ่มเข้าสู่ กระแสเลือดเราแล้วโอเคนะ แต่อย่างที่บอกมันจะมีอยู่แค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นเพราะถ้ามันเยอะเกินมันก็มันจะรีบเก็บมันก็จะเกิดสภาวะนี้คือ ที่เราข้าวที่เราเริ่มย่อยเริ่มเข้ากระแสเลือดก็จะมีอยู่ตรงนี้นิดนึงใช่ไหมส่วนที่เกินก็จะถูกเก็บเข้าไปแล้วเราต้องการใช้พลังงานพอดีทำไมมันอยู่ในกระแสเลือดแล้วไงมันก็ไม่ต้องรีบถูกไหมมันก็เอาบางส่วนเนี่ยตรงเข้ามากล้ามเนื้อเราเลยให้กล้ามเนื้อได้ใช้เลยไม่ต้องวนเข้าไปในเซลล์พลังงานก่อนแล้วค่อยแตกออกมาใหม่ มันก็จะใช้ในกระแสเลือดนะครับถ้าสมมุติตอนนั้นเกิดสภาวะแบบดูดซึมสารอาหารพอดีพร้อมกับออกแรงพอดีนะ ซึ่งมันเป็นไปได้ นึกภาพนะเรากินข้าวเสร็จแล้วเรา นั่งพักไปประมาณชั่วโมงหนึ่งร่างกายเริ่มดูดซึมนะชั่วโมงนั้นเราลุกลงมาเปิดตู้เย็นใหม่จังหวะที่เราเดินมาเปิดตู้เย็นอะร่างกายก็ต้องใช้พลังงานแล้วพอเราจะใช้พลังงานอะไรที่อยู่ในกระแสเลือดมันก็ถูกเอามาใช้ทั้งนั้นแหละอะตอนนั้นร่างกายกำลังดูดซึมข้าวที่เรากินไปพอดีก็เลยกลายเป็นพลังงานในกระแสเลือดนะครับแล้วก็ถูกส่งเข้ากล้ามเนื้อ ถ้าเกิดเราเดินเยอะหน่อยนะพลังงานไม่พอมันก็ดึงจาก เซลล์พลังงานนะครับในร่างกายออกมาใช้ ดังนั้นแปลว่า เรานะครับไม่ได้ใช้พลังงานจากข้าวที่กินวันนี้ได้ทันท่วงทีนะหรือกระทั่ง เราใช้วันนี้นะครับของที่เรากินเข้าไปวันนี้สมมติเลสเซว่าระบบร่างกายมันเอาเซลล์เอาพลังงานใหม่มาเก็บไว้แบบข้างหน้านะ เราเอาไปใช้ก่อน <coughs> ต่อให้เป็นอย่างนั้นจริงนะครับเราก็ผอมลงอยู่ดีเพราะว่าอะไร ขอขยับมานิดนึงนะครับ เนี่ยสมมตินี่คือเส้นเลือดนะครับนี่คือเซลล์พลังงานปึ๊บปึ๊บ ต่อให้มันใช้ พลังงานที่เพิ่งเก็บใหม่มาเป็น มาเป็นแหล่งพลังงานหลักก็จริงมันไม่ได้แปลว่าเราจะ ไม่ผอมลงนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ร่างกายที่ขณะที่เราใช้พลังงาน จาก อาหารที่เรากินเข้าไปใหม่อ่ะ สมมุติเราออกกำลังกายใช้ไปหกร้อยแคลนะ ดึงอาหารที่มันกินเข้าไปใหม่ปุ๊บออกมาเลยหกร้อยแคล ไขมันสะสมยังไม่ถูกใช้นะ สมมุติกินเข้าไปหกร้อยใช้หกร้อยพอดีเป๊ะ แต่ทั้งวันอ่ะเราไม่ได้ burn แค่หกร้อยแคลถูกไหม มันยังมีค่า บี เอ็ม อาร์ มีอะไรต่างๆที่ทำให้เราร่างกายเรา burn วันละประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อะไรก็ตาม ตรงจุดเนี้ยสมมุติถ้าเราไม่กินอะไรเข้าไปเลยเรากินแค่หกร้อยถูกใช้ไปหมดแล้วนะ ของใหม่หกร้อยปั๊บออกไปกล้ามเนื้อหมด เกลี้ยงแล้วหกร้อย ระหว่างวันอ่ะอวัยวะส่วนอื่นมันยังใช้อยู่พวกตับไตไส้พุงผมที่เรางอกอะนะมันใช้พลังงานจากเซลล์ทั้งนั้น มันก็จะถูกแตกออกมาอยู่ดีอ่ะสมมุติของใหม่คือสีเขียวใช่ไหมหกร้อยแคลใช้หมดแล้วสีเหลืองคือพลังงานที่สะสมเอาไว้ปั๊บตั้งแต่หกร้อยหนึ่งแคลขึ้นไปไอ้สีเหลืองก็เริ่มแตกออกมาแล้วปั๊บปั๊บเข้าสู่อวัยวะต่างๆนะเอาไปใช้ตามที่ต่างๆสุดท้ายไขมันสะสมก็ถูกใช้อยู่ดีนั่นแปลว่าไม่ต้องสนใจว่าตอนนี้ร่างกายเราใช้พลังงานจากข้าวที่กินเมื่อเช้าเมื่อกลางวันหรืออะไรก็ตามนะสนใจว่าทั้งวันอ่ะเราควบคุมพลังงานที่ต้องกินโอเคไหมถ้าเราไม่กินเกินกับที่เราต้องการนะร่างกายมันก็จะดึงไขมันสะสมออกมาใช้อยู่ดีหรือเรากินข้าวไปแล้วไปออกกำลังกายก็ไม่ต้องกลัวว่าร่างกายมันจะไม่ใช้ไขมันสะสมคือออกกำลังกายไปเถอะพอพลังงานมันขาดอ่ะเดี๋ยวร่างกายมันก็ดึงพลังงานสำรองออกมาใช้เองซึ่งไอ้ตัวพลังงานสำรองกลุ่มเหลืองๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นไขมันทั้งนั้นอ่ะเพราะว่ามันเก็บง่ายคือถ้าใครบอกไอ้ร่างกายทำไมถึงเก็บไขมันง่ายก็ดูอะเราอ้วนใช่ไหมเราอ้วนเพราะไขมันนั่นแหละก็คือมันเก็บง่ายมันเลยเก็บหลายๆอย่างเอาไว้ในร่างกายให้เป็นรูปไขมันเพื่อเอาออกมาใช้ทีหลังนะครับแล้วก็แถมว่าเนี่ยถ้าเราไปออกกำลังกายกลับมาที่กราฟนี้นะถ้าออกกำลังกายหนักมากนะ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไปฮิตไป sprint ไปยก weight เราจะผอมลงไหมก็ผอมอยู่ดีนะเพราะว่าอะไรสมมุติยิงภาพเดิมสมมุติสีเขียวคือกลูโคสอันนี้นะสีเขียวคือกลูโคสแล้วเราไปยก weight นู่นนี่นั่นหมดไปแล้วอ่ะใช้กลูโคสหมดก่อนไขมันยังไม่ออกนะมันจะอีหลอบเดิมคือพอกลูโคสออกไปหมดแล้วนะครับแล้วเรากินข้าวมาไม่ได้เกินกว่าที่เราใช้ในวันนั้นร่างกายก็ต้องการพลังงานไปใช้กับอวัยวะอยู่ดีมันก็จะดึงก้อนสีเหลืองนะครับที่เป็นพวกแฟตพวกอะไรเนี้ยออกไปนะครับไปใช้เป็นพลังงานสำรองต่ออยู่ดีนั่นแปลว่าออกกำลังกายอ่ะให้ burn ให้เยอะที่สุดนะครับจะโซนสองโซนสามก็ดีหรือถ้าใครฟิตหน่อยอย่าออกกำลังกายเพื่อแบบร่างกายแข็งแรงวิ่งเร็วขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นออกโซนสี่โซนห้าก็ตามใจสุดท้ายแล้วถ้าพลังงานที่เราใช้ออกไปมากกว่าพลังงานที่เรากินเข้ามาร่างกายมันจะมีวิธีจัดการดึงไขมันออกมาใช้อยู่ดีดังนั้นคำตอบนะครับของคำถามวันนี้นะเดี๋ยวสรุปให้ร่างกายเราใช้ไขมันตั้งแต่นาทีที่สองนะครับเป็นต้นไป ถ้าเราออกกำลังกายต่อเนื่องนะ นาทีที่สองเริ่มใช้แล้วเราใช้ไขมัน ดังนั้นเราผอมได้นะ ออกกำลังกาย สิบถึงยี่สิบ นาทีคือผอมแน่นอนนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอะจะ burn แคลอรี่ได้มากเท่าไหร่ ยิ่ง burn มากร่างกายดึงพลังงานสำรองออกมาใช้มากผอมไว ส่วนร่างกายจะเอาข้าววันนี้มาใช้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่นะ มันก็ต้องสะสมเข้าไปก่อนแหละ มันจะดึงก้อนไหนออกมาก่อนแล้วก็ไม่รู้ หรือต่อให้มันเอาข้าวที่เรากินเข้าไปเมื่อตอนกลางวันมาใช้ก่อน ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราทำแคลอรี่ deficit หรือกินน้อยกว่าใช้เนี่ยไปออกกำลังกายให้เยอะๆ มีความต่างพลังงานเยอะ burn เยอะ ร่างกายมันจะหาวิธีดึงไขมันสำรองออกมาใช้เองอยู่ดีนะครับ ต่อให้มันเป็นข้าวของวันนี้ ข้าวของเมื่อเช้าที่ถูกแปลเป็นไขมันไปแล้ว เดี๋ยวมันก็ดึงออกมาใช้ พอมันดึงออกมาเรื่อยๆ สักวันหนึ่งมันก็จะผอมเองนะครับ อันนี้คือพยายามพูดเร็วหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวถามกันในกลุ่มได้เลยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ